ต้อนรับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับอัปเดตใหม่มาพร้อมนักเตะทีมชาติในดวงใจ เกมสมจริงยิ่งขึ้น กับความสนุกเพิ่มขึ้นอีกระดับที่ FIFA Online สี่ เท่านั้น โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ชวนทุกท่านไปดูแมนยูปะทะบาร์ซ่าและเลสเตอร์ถึงอังกฤษเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ด แอนฟิลด์และเอติฮัดสเตเดียม ช้อปปิ้งย่านออกฟอร์ดสตรีทล่องเรือชมแม่น้ำเทมและบิ๊กเบน จองก่อนกับราคาพิเศษสุดคุ้ม ติดต่อหาเราได้ที่ Inbox Page หรือและแอดนัดมาพาทัวร์ตามรูปได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เมื่อคืนที่ผ่านมาฟุตบอลโลกสนุกเข้มข้นมากขึ้นหลังจากทีมใหญ่ลงเตะครับ ทุกท่านที่นอนดึกติดตามฟุตบอลโลกช่วงนี้อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ หากชื่นชอบวิดีโอของพวกเราฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการผลิตผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันอังคารคืนนี้มีฟุตบอลโลกให้ชมอีก สี่ คู่ อาร์เจนตินาพบกับซาอุดิอาระเบียเวลา ห้าโมงเย็น ถ่ายสดทาง True for You เดนมาร์กกับตูนิเซียเวลา สองทุ่มครับ สดทาง True for You เช่นกัน ห้าทุ่มเป็นเม็กซิโกเจอโปแลนด์ทางช่อง สาม และคู่ดึกตีสองฝรั่งเศสพบกับออสเตรเลีย ถ่ายทางโมโน ยี่สิบเก้า ส่วนท่านไหนมี True Vision อยู่แล้วสามารถชมสดได้ทุกคู่ทุกสนามที่ True Sport สอง อัปเดตการซ้อมที่แคริงตันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นไปเมื่อวันก่อน เอริกเทนฮากสั่งให้ลูกทีมที่ไม่ติดทีมชาติมาซ้อมเพื่อรักษาความฟิตเอาไว้ และเพิ่มเติมเรื่องการติวแท็กติก ให้พร้อมก่อนที่บอลลีกจะกลับมาลงเตะ นักเตะชุดใหญ่ในทีมเหลือไม่กี่คน เพราะปีศาจแดงมีผู้เล่นไปติดทีมชาติในบอลโลกหนนี้ สิบหก คนครับ รวมนักเตะที่ปล่อยยืมไปด้วย ทำให้เทนฮากต้องเรียกผู้เล่นเยาวชนขึ้นมาซ้อมกับทีม รายงานจากแหล่งข่าวในสโมสรเผยว่ามีจังหวะที่แดนกอกองกลางดาวรุ่ง เข้าปะทะหนักใส่อองโตนี่มักเซล ทำให้แข้งรุ่นพี่ไม่พอใจ มีปะทะกันเล็กน้อย แต่กอก็ไม่ได้สวนกลับแต่อย่างใด ทำให้เทนฮากต้องเตือนแข้งดาวรุ่งรายนี้ว่าให้เข้าบอลอย่างระมัดระวังเพราะเป็นแค่การฝึกซ้อม แต่สุดท้ายก็จบลงและเคลียร์กันได้ครับ ขอโทษซึ่งกันและกัน ก็เป็นกองกลางอนาคตไกลที่เป็นคีย์แมนในชุดแชมป์ เอฟ เอ ยูธคัพเมื่อปีก่อน เล่นร่วมกับคอบบี้ไมนูได้อย่างแข็งแกร่ง และคอบอลทีมเยาวชนก็เชียร์เขาได้โอกาสกับทีมชุดใหญ่ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ต่อกันที่แนวโน้มการปล่อยตัวอารอนวิซาก้ามีมากขึ้นในช่วงเดือนมกราคม หลังจากเจ้าตัวแทบไม่ลงสนามให้กับยูไนเต็ดเลย และเอริกเทนฮากมักจะบอกว่าเขายังฟิตไม่พอ เกมล่าสุดที่เจอฟูลแลมนั้นเดียโก้ดาโลติดโทษแบน วันบิซาก้าก็ยังไม่มีชื่อเช่นเดิมครับ มีบทสัมภาษณ์ที่ดูจะเข้าทางความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากแบรดฟรีเดล อดีตผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่า เชื่อว่าแมงมุมจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีหากย้ายร่วมทัพสิงห์พยองภายใต้การนำของอูไนเอเมรี่ถึงเขาจะไม่ค่อยเข้ากับยูไนเต็ดแต่หากอูไนได้มาร่วมทีมมันต้องมีเหตุผลบางอย่างแน่ๆยังไม่รู้ว่าเขาจะเลือกแบบไหนแต่เขาต้องการผู้เล่นดีๆเข้ามาเพิ่ม วันบิซาก้าเป็นนักเตะที่ดีแค่เขาไม่ค่อย work กับยูไนเต็ดแค่นั้นเองฟรีเดลเผยหากปีศาจแดงเลือกปล่อยวันบิซาก้าออกไปมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับข้อดีคือทีมจะมีงบประมาณบางส่วนเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อไปสมทบทุนในการซื้อแบ็คขวาคนใหม่เข้าไปแย่งตำแหน่งกับเดียโกดาโล ส่วนข้อเสียคือพวกเขาอาจจะขาดทุนมหาศาลกับการขายครั้งนี้ซึ่งคงต้องทำใจไว้แล้วเพราะซื้อมาจากพาเลสราคาสูงมากที่ห้าสิบล้านปอนด์ อีกหนึ่งนักเตะที่ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสในทัพปีศาจแดงแต่เป็นแข้งที่ถูกจับตามองในฟุตบอลโลกหนนี้นั่นคือฟาคุนโด เปรสตีที่ติดทีมชาติอุรุกวัยมาที่กาตาร์ด้วย บทสัมภาษณ์จากมาตินกาเซียซึ่งเคยเป็นโค้ชที่ดูแลฟาคุนโดสมัยเป็นเยาวชน มองว่าปีกตัวจี๊ดมีโอกาสที่จะฉายแววในฟุตบอลโลกหนนี้เหมือนกัน ฟาคุนโดเป็นนักเตะที่เหมาะกับช่วงต้นเกมครับในจังหวะการใช้ความเร็วเทคนิคที่ดีเขาเล่นบอลด้วยไหวพริบและฉลาดหลักแหลมพร้อมทั้งบอกว่ายังพัฒนาได้อีกแน่นอนในอนาคตแท็กติกของกุนซือเดียโกอลอนโซ อาจจะยกระดับเขาได้มากขึ้น อุรุกวัยมีเกมแรกในกลุ่ม H ครับเจอกับเกาหลีใต้เข้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา สองทุ่มตรงเกมสองคู่แรกของฟุตบอลโลกเมื่อวันจันทร์ดูแล้วสนุกกว่าคู่เปิดสนามเมื่อวันอาทิตย์ครับอังกฤษของกาเรธ เซาเกตโชว์ฟอร์มได้ดีในส่วนของแผนเกมรุกผลัดกันยิงประตูถล่มเอาชนะอิหร่านไป หกต่อสอง มาดูจากรูปเกมต้องบอกว่าพอเป็นการแข่งขันในฟุตบอลระดับโลกทีมจากชาติในยุโรปยังดูดีกว่าพอสมควรอังกฤษมีแฮร์รี่เคนนำทัพในแดนหน้าครับตรงกลางเป็นจูดเบลลิงแฮมกับเดแคนไรซ์คุมจังหวะ ส่วนด้านหลังเป็นแฮร์รี่แม็กควายยืนเป็นประการหนาสุดท้ายก่อนถึงจอร์แดนพิกฟอร์ด เกมนี้แฮร์รี่เคนเหมือนจะกลายเป็นตัวหลอกและปั้นเกมดึงตัวประกบมากกว่าเมื่อเขาทำสองแอสซิสต์ให้กับเพื่อนๆ เช่นเดียวกับนักเตะแมนยูเต็ดที่ติดทีมมาสามคนมีส่วนกับประตูทั้งหมด ลุคชอแอสซิสต์ให้จูดเบลลิงแฮมในประตูแรก แม็กควายแอสซิสต์ให้กับบูกโยซาก้าในประตูที่สองซึ่งเกมนี้ซาก้าทำสองประตูครับส่วนมาคัสแรชฟอร์ดยิงประตู ห้าหนึ่ง ช่วงต้นครึ่งหลังหลังจากลงมาเป็นตัวสำรองแค่เพียง สี่สิบเก้า วินาทีคนอื่นๆที่ทำประตูได้ของอังกฤษนอกเหนือจากที่กล่าวไปคือสเตอร์ลิงและกีลิชส่วนอิหร่านได้ประตูจากเมดี้ทาเรมี่คนเดียวครับเป็น open play หนึ่งลูกแล้วก็จุดโทษหนึ่งลูกในช่วงท้ายเกม ถึงแม้จะชนะขาดลอยแต่เหมือนกาเรธ เซาเกตจะไม่ค่อยพอใจฟอร์มของลูกทีมในช่วงท้ายเกมเท่าไหร่แต่ก็ชื่นชมภาพรวม ผมผิดหวังผลงานช่วงท้ายนะ เราเอาชนะด้วยความห่างแบบนี้และช่วงเวลาส่วนใหญ่ก็เป็นเกมของเรา พวกเราต้องมีความสุขอย่างมาก ทีมดูพร้อม เราต้องเป็นทีมแบบนี้แหละ แต่พวกเราไม่ควรเสียสองประตูในช่วงเวลานั้น กระแสในโลกออนไลน์นอกจากจะชื่นชมนักเตะทัพสิงโตคำรามทุกคนแล้ว แฟนแมนยูเต็ดก็ยังชื่นชมไปทั้งชอ แม็กควายและแรชฟอร์ดด้วย มาดูจากการถ่ายทอดสดจะเห็นได้ชัดว่าลุคชอรูปร่างบางลงจริงๆครับ แม้จะใส่เสื้อสีขาวก็ตาม มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับ แม็กควายช่วยแผงหลังได้เยอะก่อนจะบาดเจ็บถูกเปลี่ยนตัวออกไป ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่กำลังใจดีขึ้น และมีแอสซิสต์ในการช่วยเพื่อนๆให้ยิงประตูได้ ขณะที่แรชฟอร์ดกับการเล่นทางขวา โชว์การล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงให้เห็นถือเป็นมิติใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา พร้อมกับมีชื่อเป็นผู้ทำประตู อังกฤษเก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จ ส่วนคู่ห้าทุ่มต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆ และเป็นบอลเคี่ยวที่กินกันยาก เกือบจะกินกันไม่ลง บางท่านอาจจะนอนไปก่อนแล้ว และคิดว่าคงเสมอ ศูนย์ศูนย์ แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ เมื่อเนเธอร์แลนด์ของหลุยส์ฟันเกามายิงช่วงท้ายเกม สอง ประตูรวดเอาชนะเซเนกัลไป สองศูนย์ จากประตูลูกโหม่งของโคดี้กักโป ที่ชิงจังหวะก่อนถึงผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้ จากการแอสซิสต์งามหยดของแฟรงกี้ดิยองที่เปิดได้แม่นยำ ส่วนประตูที่สองมาจากการยิงซ้ำของดาวี่คลาเซนในช่วงทดเวลาบาดเจ็บบอลโลกหนนี้ช่วงทดเวลาเป็นช่วงที่ลุ้นได้อีกเฮือกใหญ่เลยครับ เพราะว่าทดกันนานพอสมควรทำให้ช่วงท้ายต้องมีสมาธิกันมากๆ และมักจะมีประตูเกิดขึ้นในช่วงนี้เสมอ ความยอดเยี่ยมของกักโปเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง ว่าเขาจะได้รับความสนใจจากเทนฮากอีกแน่ๆ กับการพูดคุยไว้ตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์ ซึ่งถ้ายังยิงได้ต่อเนื่องแบบนี้มีโอกาสที่ราคาจะพุ่งสูงขึ้น นักวิเคราะห์ต่างประเทศมองว่าด้วยความที่เกมพบเซเนกัลเป็นเกมที่สูสีทำให้ตัวรุกอาจจะได้บอลไม่เยอะ และไม่ได้มีจังหวะยิงเป็นกอบเป็นกำครับ แต่สิ่งสำคัญเมื่อมีโอกาสต้องทำประตูให้ได้ และกักโปโชว์ให้เห็นถึงเรื่องนั้น ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานเพิ่มเติมว่า พี เอส วี ยังคงต้องการค่าตัวที่ ห้าสิบ ล้านยูโรสำหรับการปล่อยนักเตะออกจากทีม และตัวรุกคนเก่งได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรป ต่อกันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดครับ ตัวรุกที่มีคดีติดตัวอยู่ เดินทางไปที่ศาลมินชูสตรีทเพื่อรับฟังการพิจารณาคดี ข้อหาพยายามข่มขืนทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว เมสันปรากฏตัวครั้งแรกนับตั้งแต่ได้รับการประกันตัวเมื่อเดือนก่อนครับ กรีนวูดถูกสั่งห้ามให้ติดต่อกับพยานรวมถึงคู่กรณี และต้องอาศัยอยู่ในบ้านพักอย่างเดียวเท่านั้น รายงานจากเดลเลติกเผยว่าเขาต้องปรากฏตัวที่ศาลอีกครั้งในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม และมีกำหนดพิจารณาคดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม หรือประมาณ หนึ่ง ปีข้างหน้า เรื่องของเมสันได้รับความสนใจอยู่บ้าง แต่อาจจะน้อยลงไปเพราะเป็นช่วงฟุตบอลโลกที่กำลังแข่งขันอยู่พอดีครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ แมนยูสู้ตายสนับสนุนโดยแคนดิดคาเฟ่ ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ